ทำมือสวยๆ
สวัสดีค่ะ
หนูจะไปเยี่ยมพี่แซมอีกแล้วค่ะ
หนูจะไปเยี่ยมพี่แซมอีกแล้วค่ะ
กำลังกดลิฟต์รอลิฟต์อยู่ค่ะ กดหรือยัง กดสิเออ
ยัง
กดตัวนั้นแหละ
กดไปชั้นล่างชั้นหนึ่ง
ยืนสวยๆ ยิ้มสวยๆด้วย คนไทยต้องยิ้มสวยๆ ยิ้มสยาม ยิ้มสยามยังไง ยิ้มคนไทยนะ Smile มึงดู
ไปสามชั้นสี่
Thailand of Smile เร็วๆ ยิ้ม
ชั้นสี่ชั้นห้า
เอายิ้ม นี่อย่างเสร็จละ รักคุณเท่าฟ้า
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วไป รักคุณเท่าฟ้า
เดินถึงชั้นหนึ่ง
กดได้ยัง
หรือแล้วชั้นหนึ่ง
กดละ ยืน เดียครสนิ่ง
ตอบคืออะไร
ถ่ายคนสวยดีกว่า
ชาบเดบะชาบก็เดบะ
เอา R B C D
A B C D E F G
เอาไป ถึงแล้ว ถึงแล้วก็เดินไป
H
เออ อุ้ยลืมเอาขยะ ยายลืมเอาขยะ ต้องไปเอาขยะอีกรอบ ทำไมไม่บอกยาย ลืม
ชั้นห้า
เออ ลืมไปเอาขยะก่อน เดี๋ยวมดมาเจาะ อย่า
ลืมลืม
นั่งสวยๆ ยืนสวยๆ ผู้ใดพานางจังสัน ใส่ดี กางเกงใหญ่ ใส่ดีมากเลย เย็นสบายดีไป ชั้นห้าแล้วบ่
ชั้นห้า
รอตรงนี้แหละ นั่งรอตรงนี้ เอ้า นั่งรอตรงนี้เลย ถ่ายรูปให้ยายก่อน
มา
ถ่ายอย่างเงี้ย อย่าไปกดอะไรนะ ถ่ายไป ห้ามกดอะไร รอตรงนั้นแหละ
หนูถ่ายยายหนูถ่ายยาย
พูดเพราะๆด้วยนะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องกิมจูนะคะมาเอาขยะอยู่ค่ะ
รอขยะอยู่ไม่ต้องเดินมาก็ได้ค่ะ
ครับครับ
ไม่ล็อก ไม่ยอมล็อก ไม่ยอมล็อก
แม่ดาวมาเร็วๆจ้า
มันไม่ยอมล็อกเดี๋ยวต้องให้มันล็อกก่อน ล็อกยัง มันไม่ล็อก ที่บนล็อก มันไม่ยอมล็อกไหม
เอาก็เปิดจังแต่แล้วมันก็ดับตัว มันก็เปิดบ่ได้
ไม่รู้ลอง ไปถ่ายตรงนู้นถ่ายไปทางนู้น
จ้า ไม่ขายยีนาวประตูเป็นอะไรก็ไม่รู้นี่ นี่ค่ะ แม่ดาว แม่ดาวลาเห็นมันเปิดลาทายนี่นี่นี่
ไปไป
ลาทายเหรอ
มันล็อกแล้ว มานี่ เอาไปเล่นทางไหน
หึ
ไปเล่นไม่ใช่
อ่ะ
ไหนถ่ายยังไงให้ยาย ทำงานด้วยกันเป็นไหมเนี่ยไป กด
เชื่อ
รอยืนรอแล้วก็ยิ้ม ยิ้มสวยๆยิ้มเหมือน
จะได้
ยิ้มเหมือน พี่ที่อยู่เครื่องบินน่ะสวยๆก็ทำไง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออหมายเลขอะไรคะ
หมายเลขหนึ่ง หมายเลขห้าค่ะ
ไปมาแล้ว
ดอก ดอก
เอากด
เดอะเพลง
อย่าเสียงดังเดี๋ยวเพิ่นจับกดทำไมเลขหนึ่งกดไป
เรื่องกว่าแล้วก็ยินดีที่เกาขาว
ทางลงค่ะ ขอปิดก่อน